สูตรที่เราใส่ไว้ในเซลล์ บี สี่ ตรงนี้นะฮะ จะทำงานโดยการตรวจสอบเซลล์ด้านบนของมันหนึ่งบรรทัดนะครับ ว่าเซลล์ด้านบนซึ่งเป็นวันที่เนี่ยตรงกับวันที่ในพารามิเตอร์ที่เรากำหนดไว้ไหมว่ามันเป็นวันหยุดหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นวันหยุดมันก็จะแสดงวันหยุดออกมาครับถ้าไม่ใช่วันหยุดก็จะไม่แสดงอะไรออกมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรมันทำงานยังไงนะฮะเนื่องจากสูตร Excel ที่เราใช้นะครับ จะเป็นสูตรที่เอาคำสั่งหลายๆคำสั่ง แล้วฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันเนี่ยมาซ้อนกันนะครับ เพื่อให้ทำงานได้ตามที่เราต้องการ ก็เลยจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะดังนั้นผมก็จะเอาสูตรยาวๆเนี่ยเอามาแตกออกมาเป็นช่วงๆอย่างนี้นะครับ ตามคำสั่งที่มันใช้นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แต่ละช่วงนี้ก็จะแบ่งเป็นบล็อกบล็อกนะฮะอย่างนี้นะครับโดยบล็อกแรกอยู่นอกสุดเนี่ยซ้อนด้วยคำสั่งต่างๆที่อยู่ด้านในนะครับ ที่เราเอามาใช้นะครับ ลักษณะอย่างนี้คำสั่ง if ที่อยู่ในบล็อกนอกสุดนะครับ จะมีพารามิเตอร์อยู่สามตัวนะครับ ตัวแรกเป็นตัวเช็คเงื่อนไขว่า เราหาวันหยุดเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ ถ้าไม่เจอก็จะเป็น true นะฮะก็จะมาทำงานที่บล็อกที่สองก็คือ true ก็จะให้เซลล์นั้นเป็น blank ไป แต่ถ้าเจอก็จะมาทำงานที่บล็อกที่สามเนี่ยนะครับ ถ้าเจอก็คือเอา holiday description เนี่ยมาแสดงอยู่ในเซลล์นี้นะครับ คราวนี้ที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นไม่เจอแล้วเป็น true ก็เพราะว่าผมใช้ฟังก์ชันนี้นะครับเป็นตัวทดสอบนะครับก็คือ ISNA ภายในวงเล็บของ ISNA เนี่ยถ้ามันหาไม่เจอโดยใช้คำสั่ง match เนี่ยในการหาแล้วหาไม่เจอ มันจะ return ค่าเป็น non applicable นะครับ ซึ่งถ้า ISNA มันเช็คเจอมันก็จะกลายเป็น true นะครับ ถ้าเกิด non applicable ก็คือหาไม่เจอนั่นเอง ก็ใส่ blank เข้าไปนะครับ double quote สองตัว แต่ถ้าหาเจอตัวนี้มันก็จะ return ค่าเป็น false นะครับ false มันก็จะมาทำงานที่บล็อกนี้แทนนะครับ ก็คือไป get มันชื่อวันหยุดมามาใส่ในเซลล์นี้นะฮะ
อธิบายคำสั่ง match นิดหนึ่งนะฮะ match เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการหาตำแหน่งของข้อมูลที่อยู่ใน array ที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งมันจะมีพารามิเตอร์อยู่ สาม ตัวก็คือตัวแรก ก็คือ lookup value เป็นค่าที่เราใช้ค้นหานะครับ ซึ่งจะค้นหาในไหนก็คือใน lookup array ที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งจะเป็น range ก็ได้หรือเป็น array ที่เป็น set ก็ได้นะครับ อันที่ สาม คือ match type ก็คือวิธีที่เราใช้ค้นหาก็คือจะมีอยู่ สาม ตัว ถ้าเราใส่เลขศูนย์เนี่ย มันจะเอาค่าที่เจอเป๊ะๆเลย คือเขียนยังไงเอาอย่างนั้นมาเลยนะครับ เอาตำแหน่งนั้นมาเลย หรืออันที่หนึ่งคือถ้าไม่เจอเนี่ย ก็จะเอาค่าที่มากกว่าถัดไป นะครับ ถ้าเป็นลบหนึ่งก็คล้ายๆกันแต่ตรงข้ามก็คือถ้าไม่เจอเอาค่าก่อนหน้านั้นนะฮะ ถ้าหาเจอก็จะส่งกลับค่าที่เป็นแถวที่เจอใน array ที่ค้นหานะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็จะส่งค่า non applicable กลับมา ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมใช้ฟังก์ชัน ISNA เนี่ยเป็นตัวเช็คอีกทีหนึ่งว่าหาเจอหรือไม่เจอนะครับ ในตัวอย่างคำสั่ง match นะฮะที่เราใช้ก็คือพารามิเตอร์แรก เราให้ไปเอาค่าจากเซลล์ บี สาม นะครับ ซึ่งเอาค่าเนี้ยไปเช็คกับ range ที่ชื่อว่า cal holiday นะฮะ โดยวิธีการเช็คนี่ก็คือเช็คดูว่าเจอวันที่นี้ไหมเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งถ้ากลับมาดูในตาราง calendar ของเรานะครับ สูตรที่เราใส่เนี่ยเราใส่ไว้ที่ บี สี่ เราให้เอาค่าใน บี สาม ซึ่งก็คือเดทวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวานะครับ ไปหาในตารางวันหยุดนะครับ ก็คือ Holiday ที่อยู่ในพารามิเตอร์นะฮะ แท็บพารามิเตอร์ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าก็จะหาไม่เจอนะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นวันหยุดของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อคำสั่ง match หาค่านี้ไม่เจอนะครับ มันก็จะ return ค่าออกมาเป็น non applicable และเมื่อเอาฟังก์ชัน ISNA เนี่ยมาเช็คดู ฟังก์ชัน ISNA ก็จะเจอ non applicable error ก็จะ return ค่า true ออกมานะครับ จากคำสั่ง if เนี่ยถ้า condition แรกเป็น true ดังนั้นมันก็จะเลือกไปทำตาม parameter ตัวที่สอง นั่นก็คือใส่ค่า blank cell ลงไปฮะในเซลล์ บี สี่ ที่เราใส่สูตรนี้ไว้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรากลับมาดูใน calendar เรา เราก็จะเห็นว่าเซลล์ บี สี่ เราเนี่ยไม่ได้แสดงค่าอะไรเลย ก็เพราะว่ามันหาวันที่ที่เป็นวันหยุดไม่เจอนะฮะ Excel มันก็เลยใส่ค่า blank เข้าไป เรามาลองดูในอีกเซลล์หนึ่งถัดลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือบรรทัดที่เป็นวันที่ สาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งสูตรก็จะเป็นตามนี้นะครับ โดยจะอ้างอิงไปดึงวันที่จากเซลล์ บี ห้า มาเพื่อตรวจสอบว่าเป็นวันหยุดหรือเปล่านะครับ ซึ่งตามสูตรแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือมันจะเอาวันที่ในเซลล์ บี ห้า มาเช็คกับ range cal holiday นะครับเพื่อดูว่าเป็นวันหยุดหรือเปล่านะฮะตามนี้ก็จะพบว่ามันเป็นวันหยุดนะครับ ก็คือเจอในตำแหน่งที่สองนะฮะซึ่งตำแหน่งที่สองใน range cal holiday ก็คือตามนี้นะครับ ก็คือบรรทัดนี้นะฮะคือตำแหน่งที่สอง ชื่อวันหยุดก็คือวันขึ้นปีใหม่วงเล็บชดเชยนะครับ เมื่อคำสั่ง MATCH return ค่า สอง มานะครับ ฟังก์ชัน ISNA เมื่อเช็คแล้ว สอง ไม่ใช่ error not applicable นะครับ เพราะฉะนั้น ISNA ก็จะ return ค่าออกมาเป็น false นะครับ โดยคำสั่ง if เมื่อพารามิเตอร์แรกของ if เนี่ย return ค่าเป็น false มันจะข้ามไปทำพารามิเตอร์ตัวที่ สาม ของคำสั่ง if เลย ซึ่งก็คือใช้คำสั่ง index เนี่ยไปดึงค่าออกมานะครับ จากเป็นค่า holiday description จาก range ที่ชื่อว่า holiday description ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในเซลล์นะครับ คราวนี้คำสั่ง index เนี่ยมีรูปแบบการทำงานยังไง อันนี้จะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ คำสั่ง index เนี่ยมีพารามิเตอร์หลักๆอยู่ สาม ตัวนะครับ คือ array หรือ range ที่เอาไว้ใช้หาข้อมูลนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่จะหาก็คือตำแหน่งแถวใน range นั้นนะครับ แล้วก็คอลัมน์ใน range นั้นนะครับ ซึ่งก็คือถ้าเราให้คำสั่ง index ทำงานเนี่ย ตามที่เมื่อกี้บอกก็คือเอ่อไปค้นหาใน range ที่ชื่อว่า holiday description นะครับ บรรทัดที่ต้องการก็คือบรรทัดใช้คำสั่ง MATCH นะครับ เป็นคำสั่ง MATCH เดียวกับที่อยู่ในพารามิเตอร์แรกของ if นั่นแหละนะครับคำสั่ง MATCH ไปหาดูว่าใน range cal holiday นะครับ date ที่เป็นวันที่ที่อยู่ใน บี ห้า นะฮะ อยู่ในบรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเข้าสูตรอย่างนี้มันก็จะ return ค่าเป็น สอง แน่นอนเหมือนกันนะครับ ก็กลายเป็นว่าคำสั่ง index เนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลจาก range ที่ชื่อ holiday description แถวที่ สอง คอลัมน์ที่ หนึ่ง มานะครับ ซึ่งก็คือข้อมูลก็คือวันขึ้นปีใหม่ชดเชยนะฮะใช่ไหมครับ ไปดูใน range นะครับ นี่ก็คือ range to holiday description นะครับบรรทัดที่ สอง คอลัมน์ที่ หนึ่ง นะครับ เนื่องจากมันมีคอลัมน์เดียวก็คือคอลัมน์ที่มันอยู่นั่นเองนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้วันขึ้นปีใหม่ชดเชยนะครับ ตามนั้นเลย